ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี้ยกลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนะคือ Sunlight Parasol นะผมหรือว่าร่มกันแดดอันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด หมื่น ชิ้นครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะผมเพราะของมันกำลังจะมานะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นะคือ map Walmart นั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละครับหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมพอดีตอนนี้ผมรีบนะเพื่อน อันนี้อาจจะเป็นคลิปย้อนหลังนะผมโดย quest ของเขานะครับให้เพื่อนๆถือรถเข็นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกระโดดอย่างนี้นะผมให้มันลอยขึ้นไปสูงๆนะ เนี่ยครับแบบนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วให้เพื่อนกางร่มอย่างนี้นะผมแล้ว quest เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนที่กางร่มแบบผมเนี่ยแบบรอมันกระโดดขึ้นไปจนสุดนะครับแล้วลงมาอย่างนี้นะครับจนใกล้ถึงแล้วเพื่อนค่อยกดกระโดดอีกทีนะรอบนึงเนี่ยผมลองไปทำมาแล้วผมมันได้ประมาณรอบละ สามเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนสำหรับ quest นะให้เพื่อนกระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยครับเนื่องจากของชิ้นนี้นะครับเขาแจกแค่ หมื่น ชิ้นนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาเห็นคลิปนี้ตอนเย็นนะผมบอกเลยว่าของมันหมดแล้วนะครับผมเพราะก่อนที่ผมจะเข้า map มานะเพื่อนอันนี้นะครับผมได้ไปทำการดูคนในเซิร์ฟนะครับคนในเซิร์ฟอยู่ประมาณที่ สองพันแปดร้อย คนนะครับผมก็เท่ากับว่าจะเหลือแค่ เจ็ดพัน คนนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ตอนเช้าหรือว่าก่อนไปโรงเรียนตื่นมาหรือว่าจะไปทำที่โรงเรียนก็แล้วแต่นะครับเพื่อนอย่าลืมกดเช็คของกันด้วยนะผมว่าของมันออกหมดหรือยังนะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปไวๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนเราใกล้ได้ของกันเลยนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ของผมก็ใกล้ได้แล้วเพื่อนตอนนี้ผมทำไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมการเพื่อนบินอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมี pop-up เด้งขึ้นมาตรงกลางแบบผมตอนนี้นะอันนี้ผมมาเสียงย้อนหลังนะครับพอดีผมรีบกดรีบไปนั้นเพื่อน อ่ะวิธีการกดก็กดเคลมปกติได้เลยครับเหมือนที่เราเคยทำกันทุกรอบนะเนี่ยครับกดเคลมได้แล้วผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปอีกทีตอนที่เราไปดูของในสต็อกว่าเราเนี่ยจะได้เลขที่เท่าไหร่นะครับผมไปมาครับเลขที่ออกคือโอเคครับผมห้าร้อยสองนะครับเพื่อนๆก็เลขไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมรีบเข้ามาเล่นกันนะจ๊ะ